ตำราพิชัยสงครามซุนวูบทที่ 5 เน้นความสำคัญของการใช้พลังงาน และการจัดการกำลังพล อย่างมีประสิทธิภาพในการทำสงคราม การใช้กลยุทธ์ที่ยืดหยุ่นและชาญฉลาดจะนำไปสู่ชัยชนะ เนื้อหา บทที่ 5 ว่าด้วย พลังงาน หรือศักยภาพ ซุนวูเน้นว่าการทำสงครามไม่ใช่แค่เรื่องกำลังพล แต่เป็นเรื่องของการใช้พลังงานที่มีอยู่อย่างชาญฉลาด การจัดการกำลังพลให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และการสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ภาคทฤษฏี การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นกำลังพล อาวุธ หรือเสบียง ความเร็วและการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและคล่องแคล่วสามารถสร้างความได้เปรียบในการรบ การสร้างโมเมนตัม การโจมตีอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว จะทำให้ศัตรูเสียขวัญและพ่ายแพ้ในที่สุด การควบคุมสถานการณ์ ต้องสามารถควบคุมสถานการณ์ในสนามรบได้อย่างเบ็ดเสร็จ ภาคปฏิบัติ การจัดระเบียบกองทัพ จัดกองทัพให้เป็นระเบียบเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่และปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศ ใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ในการซ่อนพราง หรือสร้างความได้เปรียบในการรบ การโจมตีจุดอ่อน โจมตีจุดอ่อนของศัตรูเพื่อให้ได้รับชัยชนะอย่างรวดเร็ว การสร้างความสับสน สร้างความสับสนให้กับศัตรู เพื่อที่ให้พวกเขาไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรักษาความลับ เก็บความลับเกี่ยวกับแผนการรบ เพื่อไม่ให้ศัตรูรู้ตัว